สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ศึกตุรกีเฟิร์สลีกเป็นเกมระหว่างอัลตายพบอัมรานิเยสปอร์เริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย เจ้าถิ่นอัลตายตอนนี้อยู่อันดับ หก ของตารางนะครับ ฤดูกาลนี้ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว สิบสี่ เกมที่ผ่านมาชนะไปถึง แปด เกมนะครับ เสมอ สอง แพ้ สี่ เกมรุกคือจุดเด่นเลยนะครับ ยิงไปถึง ยี่สิบหก ประตู ในขณะที่เกมรับเพิ่งเสียไปแค่ สิบสาม ประตูเท่านั้น ฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยนะครับ หลังจากเตะในบ้านไป แปด เกมเนี่ยปรากฏว่าเพิ่งแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น นี่คือทีมที่มีผลงานในบ้านดีที่สุดในลีกเลยทีเดียว ในขณะที่คู่แข่งครับอัมรานิเยสปอร์ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ของตาราง พวกเขายังจำเป็นต้องเก็บแต้มต่อไปครับ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้น สิบห้า เกมที่ผ่านมาชนะแค่ สี่ นัดเท่านั้น ที่เหลือเป็นการเสมอ ห้า และแพ้ หก เกมเกมรุกคือสิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยนะครับ เพิ่งยิงได้แค่ สิบห้า ประตู และเสียไปถึง ยี่สิบสอง ประตู ชัยชนะมักจะไม่ต่อเนื่องนะครับ หลายๆเกมพวกเขาชนะและมักจะเป๋ในเกมถัดไป เกมล่าสุดทางด้านอัมรานิเยสปอร์ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะอาดานาสปอร์มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่เป็นการชนะทีมที่อยู่ในโซนตกชั้น ในขณะที่เจ้าถิ่นครับ อัลตายชนะมา สาม เกมรวด เกมนี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทางฝั่งอัลตายถูกมองว่าเหนือกว่า และจำเป็นต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งประตู ดูจากความมั่นใจแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อัลตายชนะมา สาม เกมติดต่อกัน เกมรุกถือว่าเป็นจุดขายเลยนะครับ นี่คือทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดเป็นอันดับสองของลีก ในขณะที่ผลงานในบ้านดีเป็นอันดับหนึ่งของลีก วันนี้จะได้เปิดถิ่นเจอกับทีมอย่างอัมรานิเยสปอร์ ซึ่งฤดูกาลนี้ค่อนข้างเป๋เลยทีเดียว เชื่อว่าเกมนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาด เจ้าถิ่นน่าจะเก็บ สาม คะแนนได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ฟันธงอัลตายเอาชนะอัมรานิเยสปอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง